รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเรียนนอกรั้วค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่หอสมุดรัชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เรามีคนที่เราจะต้องพูดคุยด้วยอีก2ท่าน ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยในเรื่องของการสืบสานศาสตร์พระราชา และก็รวมถึงเรื่องของโครงงานของนักศึกษากศน.ด้วย ในการที่จะส่งเสริมให้ นักศึกษากศน.มีกระบวนการคิดที่เรียกได้ว่าคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะเราอยู่กับแขกรับเชิญ2ท่านท่านแรก อาจารย์ณัฐกฤตาทับทิม ข้าราชการครูกศน.อำเภอหัวหินค่ะ ท่านที่2นะคะอาจารย์ณัฐการพ่วงเจริญครูผู้ช่วยกศน.อำเภอหัวหินค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีนะคะก็วันนี้ได้มาเยือนถึงหอสมุดรัชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลนะคะก็รู้สึกว่าโอ๊ยตรงนี้เนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะเลยซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกศน.อำเภอหัวหินนะคะที่ถามขออนุญาตเรียกครูแหววนะคะกับครูเก่งนะคะครูแหววเองเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของหลักสูตรใช่ไหมคะ
ค่ะ หลักสูตรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังภาพรวมก่อนว่ารับผิดชอบเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะก็ ตัวครูแหววเองนะคะก็จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรนะคะก็พัฒนาสื่อต่างๆพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้พัฒนาบุคลากรนะคะครูบุคลากรของสถานศึกษาค่ะให้มีความรู้ทางด้านวิชาการนะคะ
ก็คือครอบคลุมในเรื่องของบุคลากร แล้วก็เรื่องของหลักสูตรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เราจะพัฒนาไปควบคู่กันนะคะ
ค่ะทางครูเก่งล่ะคะมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรในกศน.อำเภอ
ครับส่วนครูเก่งเองนะครับตัวผมเองก็ได้รับผิดชอบเกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะฮะ แล้วก็กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้แล้วก็จัดกระบวนการเรียนการสอนอย่างเงี้ยครับให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริงทำจริงอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตแผ่ในเรื่องของกิจการของกศน.อำเภอหัวหินก่อนว่าถ้าแบ่งเป็นส่วนงานแล้วเนี่ยในกศน.อำเภอหนึ่งอำเภอเนี่ยหนึ่งหน่วยงานสถานศึกษาเนี่ยมันแบ่งเป็นอะไรบ้างคะซอยเป็นอะไรบ้างอย่างเช่นมีฝ่ายส่งเสริมฝ่ายอำนวยการอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ของเรานะคะก็จะมีกลุ่มอำนวยการนะคะแล้วก็กลุ่มส่งเสริมปฏิบัติการนะคะก็แล้วก็มีกลุ่มภาคีเครือข่ายค่ะกลุ่มอำนวยการก็จะดูแลในเรื่องของระบบงานสารบรรณนะคะในเรื่องของแผนนะคะเรื่องของการบริหารจัดการการเงินบัญชีพัสดุต่างๆประมาณนี้นะคะส่วนในเรื่องของกลุ่มส่งเสริมปฏิบัติการก็จะดูแลในเรื่องของงานการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะงานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ งานการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยก็จะแตกออกมาเป็นพวกพัฒนาหลักสูตร พัฒนาสื่อนวัตกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนของเรานะคะ ครูกศน.ตำบลค่ะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของงานการศึกษาต่อเนื่องก็คือ งานเช่นพัฒนาอาชีพนะคะการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ งานนโยบายเร่งด่วนต่างๆนะคะค่ะส่วนงานการศึกษาตามอัธยาศัยก็จะ เป็นงานของมี2ส่วนก็คือของหอสมุดราชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน แล้วก็ ของห้องสมุดประชาชนอำเภอหัวหินนะคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีครูกศน.ตำบลเป็นผู้จัดงานการศึกษาตามอัธยาศัยด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนงานภาคีเครือข่ายก็จะเป็นพวกงานกิจการพิเศษต่างๆ การ เชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายอะไรเนี่ยค่ะ การจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะ
พูดถึงเรื่องที่รับผิดชอบส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสืบสานศาสตร์พระราชา อันเนี้ยมันเป็นมายังไงคะครูแหวว
ค่ะ ก็เริ่มต้นทีแรกเลยเราก็จะมีการพัฒนาครูแล้วก็ ในการเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรนะคะของสถานศึกษาเพื่อจะพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ใช่ไหมคะแล้วก็ในอำเภอหัวหินของเรานะคะก็จะมี แหล่งการเรียนรู้นะคะทางประวัติศาสตร์ก็คืออุทยานราชภัฏค่ะเมื่อสร้างเมื่อแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2559 นะคะแล้วก็เรา อุทยานราชภัฏเนี่ยได้พระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะซึ่งก็มีความหมายว่าอุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะแล้วเราก็เล็งเห็นว่าเนี่ยอำเภอหัวหินของเรามีแหล่งการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่ดีเราก็อยากจะให้ผู้เรียนนักศึกษาของเราเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้นะคะในอุทยานราชภัฏนะคะ เราก็เลยได้จัดทำหลักสูตรอุทยานราชภัฏมาก่อนเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับพระราชประวัตินะคะพระราชกรณียกิจการเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ไทยในอุทยานราชภัฏนะคะทั้ง7พระองค์ค่ะแล้วก็ยัง เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนของเราอะค่ะมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็บ่มเพาะคุณลักษณะ คุณธรรมอะค่ะคุณลักษณะนิสัยอยู่อย่างพอเพียงด้วยอะไรด้วยนะคะก็เลยได้ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็เลยต่อยอดมาถึงหลักสูตรที่2ก็คือหลักสูตรศาสตร์พระราชาค่ะ หลักสูตรศาสตร์พระราชาเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่เกิดจาก อำเภอหัวหินของเรานะคะก็จะมีโครงการพระราชดำริแห่งแรกนะคะด้านการพัฒนาชนบทนะคะก็จะอยู่ที่ถนนห้วยมงคลนะคะแล้วก็จะมีโครงการพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำก็จะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็ หอสมุดราชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลอำเภอหัวหินแห่งนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนงานหนึ่งของกศน.อำเภอหัวหินของเรานะคะก็จะอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกของวังไกลกังวลนะคะแล้วก็ยังมีหนังสือสื่อต่างๆค่ะเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย เยอะแยะมากมายนะคะพร้อมกับหนังสือที่ได้จากภาคีเครือข่ายค่ะแล้วก็รวมทั้ง ทางสโมสรไลออนนะคะก็ได้ มอบหนังสือเกี่ยวกับสารานุกรมต่างๆนะคะก็เราก็จะมีคลังความรู้เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่อนข้างเยอะเราก็เลยอยากจะเป็นให้ สร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมาค่ะหลักสูตรศาสตร์พระราชาเพื่อที่จะได้สืบสานนะคะศาสตร์พระราชาให้กับผู้เรียนนะคะประชาชนของเราก็เลยพัฒนาขึ้นโดยมีเนื้อหาที่ครอบคลุม เกี่ยวกับ ความหมายความสำคัญของศาสตร์พระราชานะคะพระราชประวัติของศาสตร์พระราชานะคะ ศาสตร์พระราชาด้านพระราชดำริศาสตร์พระราชาด้านพระราชดำรัสนะคะศาสตร์พระราชาด้านพระราชกรณียกิจแล้วก็ศาสตร์พระราชาด้านพระราชจริยวัตรตลอดจนกระบวนการพัฒนาตามศาสตร์พระราชานะคะแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามศาสตร์พระราชาเมื่อผู้เรียนได้เรียนรู้หลักสูตรทั้งสองหลักสูตรของเรานี้นะคะก็จะสามารถนำความรู้ค่ะไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้นี่คือความมุ่งหวังของสถานศึกษาของเราที่อยากจะให้เกิดขึ้นทั้งนี้ในการทำหลักสูตรเราจะไม่ได้ครูแบบไม่ได้ทำคนเดียวนะคะเราก็จะมีทีมนะคะโดยการพัฒนาครูของเรานะคะครูบุคลากรของเราทุกคนมีส่วนร่วมในการทำหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรนี้นะคะเขาก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของ การพัฒนาหลักสูตรด้วยว่ามีหลักการทำยังไงสร้างยังไงตลอดจนหลักการพิมพ์ งานวิชาการที่ถูกต้องค่ะแล้วก็พยายามทำงานแบบยิงอะไรนะกระสุนนัดเดียวได้นกหลายๆตัวอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นหลักการทำงานของเรานะคะในเรื่องของ
อืม จ้ะ หลายๆตัว อืม
การพัฒนาหลักสูตร
ฟังดูแล้วเนี่ยการจัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าอยากให้นักศึกษากศนเนี่ยได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็ระลึกถึง
ใช่
บูรพมหากษัตริย์ของเราด้วยนะคะทีนี้ถามว่าหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรนี้คือผ่านการ
มหากษัตริย์ไทยค่ะ
ขั้นตอนในเรื่องของการขออนุมัติหลักสูตรเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
เป็นวิชาเลือกหรือว่ายังไงคะ
ค่ะทั้งสองวิชานี้นะคะก็จะเป็นรายวิชาเลือกที่ผ่านการอนุมัติจาก
สำนักงานกศน
สำนักงานกศนขอรหัสรายวิชาแล้วเราก็เปิดเรียนมาหลายภาคเรียนแล้วโดยเฉพาะเราก็จะให้นักศึกษาที่สมัครเข้าใหม่ค่ะนักศึกษาที่ขึ้นทะเบียนใหม่ต้องลงรายวิชา2รายวิชานี้คืออุทยานราชภัฏกับศาสตร์พระราชานะคะทุกคนจะต้องได้เรียนจะจบหลักสูตรนี้ไปทุกคนต้องได้เรียนทั้ง2รายวิชานี้ค่ะ
ทีนี้พอบอกว่านักศึกษาที่สมัครเข้าใหม่ต้องเรียนรายวิชานี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการรับนักศึกษา3ระดับประถมมต้นมปลายเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาระดับประถมก็เรียนวิชาเดียวกันนี้มต้นก็เรียนวิชาเดียวกันนี้หรือเปล่าหรือว่าแยกกันในเรื่องของหลักเนื้อหา
ค่ะก็สำหรับการพัฒนานะคะอุทยานเนี่ยเราก็จะมีเป็น3รายวิชาเลยเป็น
อืม
อุทยานราชภัฏ 1 ใช่2
3 ระดับไปเลย
3 1ก็คือประถมจะเรียนทั้งหมด1หน่วยกิตมต้นนะคะอุทยานราชภัฏ2 2หน่วยกิตแล้วก็มปลายอุทยานราชภัฏ3 3หน่วยกิตนะคะก็ความเนื้อหามันจะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไป นะคะประถมก็เรียนน้อยหน่อยม.ต้นก็เพิ่มขึ้นม.ปลายก็จะต้องวิเคราะห์ได้อะไรได้ก็จะแตกต่างกันไปใช่
อ๋อก็เป็นตามระดับความยากง่ายไปอันนี้ก็
ค่ะส่วนศาสตร์พระราชาก็ประถมก็จะ4หน่วยกิตนะคะเป็น 1 2 3เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ม.ต้นม.ปลาย5หน่วยกิตก็ความยากง่ายก็ขึ้นอยู่ก็ต่างตามมาตรฐานการเรียนรู้ระดับนะคะถ้าเป็นของประถมเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับตนเองเรียนรู้แล้วไปพัฒนาตนเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วส่วนม.ต้นก็สามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปพัฒนาชุมชนนะคะส่วนม.ปลายก็จะไปถึงในเรื่องของพัฒนาระดับสังคมระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจังหวัดอื่นๆข้างเคียงเขาอยากจะใช้หลักสูตรของเราสามารถ ใช้ได้ไหมคะ
ค่ะสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าหลักสูตรนี้ก็ขอรหัสแล้วแล้วก็ขึ้นอยู่กับ
อืมก็แขวนไว้ที่
แขวนไว้ค่ะ
ในเว็บไซต์
ก็สามารถที่จะ ไป search หาที่การออกรหัสรายวิชาเลือกนะคะก็ไป
อืม
search หาดูแล้วก็ดูชื่อรายวิชาก็ได้นะคะแล้วก็ของเราอะค่ะนอกจากอำเภอหัวหินเราจะใช้อย่างเดียวเนาะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราก็อำเภออื่นก็นำหลักสูตรของเราไปใช้ด้วยเช่นกันค่ะทั้งศาสตร์พระราชาทั้งอุทยานราชภัฏนะคะแล้วก็เราก็ได้เผยแพร่ให้กับคณะที่มาศึกษาดูงานของกศน.อำเภอหัวหินนะคะว่า หากท่านใดอำเภอใดสนใจนำหลักสูตรศาสตร์พระราชาไปใช้สามารถนำไปใช้ได้เลยแล้วเราก็จะ
เปิดกว้างให้
เปิดกว้างให้ค่ะ
อ่ะมาถึงอาจารย์เก่งบ้างอาจารย์เก่งดูแลในเรื่องของโครงงานนักศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าโครงงานนักศึกษาเนี่ยเราคือถ้าถามแบบซื่อๆเลยแบบไม่รู้เลยเนี่ยทำไมเราต้องมีการจัดโครงงานนักศึกษาด้วย
นั่นนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า เก่งได้รับมอบหมายนะครับว่าให้ดำเนินการเกี่ยวกับโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ
ค่ะ
ในนามที่เรารู้จักกพรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณว่าพัฒนาผู้เรียนนี่แหละครับในแต่ละภาคเรียนเนี่ยเราก็จะมีการจัดทำแผนว่าเราเนี่ยสำรวจความต้องการของผู้เรียนเนี่ยสำรวจความปัญหาบริบทของท้องถิ่นอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเราจะส่งเสริมผู้เรียนเนี่ยในด้านไหนบ้างนะครับอย่าง เราก็จะส่งเสริมผู้เรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำ เกษตรธรรมชาติด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
รักชาติศาสตร์กษัตริย์ส่งเสริมสุขภาวะเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตที่ยั่งยืนนะครับเราก็จะมีกิจกรรมพวกนี้ในทุกภาคเรียนนะครับคราวนี้ก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมเกี่ยวกับการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรเนี่ยจากอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากร
ค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่มาให้ความรู้
อืมอยู่ในพื้นที่พอดีเลย
นะครับคราวนี้เสร็จเมื่อตอนที่เราลงจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยหรือสอนพบกลุ่มนักศึกษานะครับเราพูดถึงการพบกลุ่มนักศึกษานะครับก็ได้พบกลุ่มนักศึกษาแล้วก็ในภาคเรียนนั้นนะครับก็มีการ มีรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่นักศึกษาจะต้อง ตามแผนที่ลงทะเบียนใช่ไหมครับคราวนี้เสร็จ เราก็ได้ ทำเรียนตามกระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยครับแต่เราก็ได้บูรณาการเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในรายวิชานั้นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้นักศึกษาก็เลยเราก็เลยสร้างรายกลุ่มเนี่ยแหละ มีนักศึกษาอยู่แล้วก็ถามว่าปัญหาที่เขาเกิดขึ้นน่ะที่เขาคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นรอบๆเนี่ยหรือในสังคมหรือในของหัวหินเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ให้เขาวิเคราะห์
ใช่ครับเขาได้วิเคราะห์พอเขาวิเคราะห์มาสภาพปัญหาที่เขาพบคือปัญหาเกี่ยวกับขยะ คือซึ่งหัวหินนะครับเป็นปัญหาขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติอยู่แล้วนะครับ
เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับโดยเฉพาะหัวหินเนี่ยเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับบวกกับคนที่ว่าช่วงนั้นน่ะ เป็นช่วง work from home เยอะคนเนี่ยก็จะสั่ง อาหารมาทานที่บ้านนะฮะแล้วก็จะมีพวกขยะเกี่ยวกับครัวเรือนขยะพลาสติกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะคราวนี้เราก็ได้คุยกับนักศึกษาถึงตรงเนี้ยเราว่าอย่างนั้นเราจะต้องจัดการกับมันยังไงบ้างนะฮะนักศึกษาก็ได้คิดค้นว่าเฮ้ยศึกษาหาความรู้นะครับว่าจะต้องขยะเนี่ยมีกี่ประเภทมีขยะอะไรบ้างเราต้องจัดการมันยังไงนะครับก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นโครงงาน1ชิ้นขึ้นมานะครับก็ชื่อโครงงานสเก็ตบอร์ดจากขยะกำพร้านะครับ ก็เป็นโครงงานที่นักศึกษา เขาเรียกอะไรพัฒนาขึ้นมานะครับพอพัฒนาขึ้นมาเนี้ยประกอบกับ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรเนี่ยก็ได้มีการประกวด โครงงานระดับพื้นที่เราเนี่ยก็เลยได้โอกาสว่าหาเวทีให้นักศึกษาดีกว่ายังไงนักศึกษาเขาก็ได้คิดชิ้นงานขึ้นมาในรายวิชาวิทยาศาสตร์และที่เราได้คิดค้นกันขึ้นมาก็เลย ส่งนักศึกษาเนี่ยครับเข้าร่วมประกวด1ทีมกับ
อืม
อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรนะครับก็
ค่ะ
เป็นโครงงานสเก็ตบอร์ดนะครับจากพลาสติกกำพร้านะครับ ก็นักศึกษาเนี่ยก็ได้เข้าร่วมประกวดนะครับแล้วก็ นำเสนอชิ้นงานนะครับระดับพื้นที่นะครับแล้วก็ได้รางวัล ชนะเลิศระดับพื้นที่นะครับแล้วก็เลยได้ไปต่อในระดับของประเทศก็คือศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิตคราวนี้ก็เลยมองว่าอ่ะเราก็ได้ข้อเสนอแนะจากปีที่แล้วมาแล้วว่าเราอ่ะจะทำต้องพัฒนาในส่วนไหนของชิ้นงานเราบ้างนะครับก็เลย ได้ ในภาคในปีเนี้ย ในปีปัจจุบันเนี่ยฮะ ก็วิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าเนี่ยเขาก็มีอีก ที่ซึ่งจัดขึ้นในทุกปีถูกไหมครับเราก็นำสิ่งที่
ค่ะ
เป็นข้อเสนอแนะนั้นนะฮะมาปรับปรุงแล้วก็
ต่อยอด
ต่อยอดนะฮะ
ให้มันเกิดมันไม่มีจุดบอด
ใช่ครับใช่ก็เลยเกิดมาเป็นชิ้นงานอีกชิ้นงานหนึ่งก็คือแผ่นทางเดินสร้างจิตอาสารักโลกเนี่ยฮะ
บอกรายละเอียดได้ไหมคะว่าแผ่นทางเดินอะไรนี่มันเป็นยังไง
ได้แผ่นทางเดินอันเนี้ยคือเราได้ข้อเสนอแนะจากการทำโครงงาน
ค่ะสเก็ตบอร์ด
ปี 2564 ใช่ไหมฮะ
นี่ยังงงอยู่เลยนะว่าสเก็ตบอร์ดมันเกี่ยวอะไรด้วย
ใช่ ใช่อ๋อสเก็ตบอร์ดนี่คือหมายถึงว่าเราเอาขยะมาใช่ไหมครับขยะครัวเรือนที่เหลือจากการที่ว่า ขยะแป๊บนะ ขยะเนี่ยมัน มากในหัวหินใช่ไหมครับเยอะมากโดยที่ว่าให้นักศึกษาเนี่ยเขาก็ไปดูว่าขยะเนี่ยมันขยะประเภทอะไรล่ะที่เยอะ
มันเยอะใช่ค่ะ
เราก็เลยเห็นว่าอ๋อขยะที่เราจัดการไม่ได้อะคือขยะพลาสติกที่มันเยอะโดยเฉพาะขยะประเภทขยะกำพร้าหรือประเภท PP อะครับ มันก็จะเป็นประเภทที่ไม่เอาไปขายไม่ได้ครับอย่างกระดาษเราขายได้ถูกไหมครับขวดเราเอาไปทำรีไซเคิลหรือเอาไปทำอะไรเงี้ยได้แต่ขยะกำพร้าเนี่ยเป็นขยะพวก
อ่า รีไซเคิลก็ไม่ได้ อ่า ค่ะ ขยะกำพร้า
เกี่ยวกับ <laughs> เรียกขอเรียกขยะกำพร้านะ
อันนี้ตั้ง
อะไรนะ
ครับก็คือ
ชื่อเองเนี่ย
ฝาขวดน้ำไม่ใช่เป็นชื่อของ
ใช่พวก
<laughs>
เขาไม่ใช่
ใช่ครับก็คือเป็นพวกฝาขวดน้ำเป็นถุงขนมเป็นหลอดอย่างเงี้ยฮะที่มันเอาไปขายไม่ได้ครับเราก็เลยมองว่าเอ้ยตัวนี้แหละน่าจะเอามาทำเป็นอะไรที่สามารถที่จะ จัดการขยะเหล่านี้ได้เนาะ
อืม ก็เลยกลายมาเป็นสเก็ตบอร์ด
ใช่เป็นสเก็ตบอร์ดโดยเกิดจากการหลอมพลาสติกพวกนี้ฮะ
อื มอืม
หลอมแบบเอาขยะมาพลาสติกเนี้ยมารวมๆกันใช่ไหมครับแล้วก็หลอมหลอมแล้วก็ขึ้นรูปเป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อเราก็ยังว่าเพราะว่าเราเนื่องจากว่าเราไม่เห็นภาพเนาะ
ใช่เพราะในปีนั้นน่ะจำได้ไหมครับสเก็ตบอร์ดคือฮอตมาก
ใช่
คือเป็นเทรนด์เลยฮะคือทุกคนต้องเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ดูเท่มากอืม
ก็คือใช่ครับก็เลยเอาตัวนี้มาบวกกับแนวคิดของวาบิซาบิที่บอกว่าความสวยที่ไม่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นลวดลายของสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็นลวดลายของพลาสติกเป็นสีของพลาสติกที่ออกมาจากการหลอมอย่างเงี้ยครับ
แปลกๆ เขาจะไม่ซ้ำใครในสเก็ตบอร์ดของตัวเอง
ใช่ครับแต่คณะกรรมการเนี่ยเมื่อเรานำเสนอไปถึงตรงนั้นใช่ไหมครับคณะกรรมการท่านคณะกรรมการก็ได้ให้ข้อเสนอแนะมาว่า น้ำหนักมันอะมากกว่า ของจริงในท้องตลาดคือมันหนักมากครับเพราะมันกำจัดขยะไปถึง6กิโลอะฮะเยอะมากเลยนะฮะแต่มันหนักมากแล้วก็การหลอมเนี่ยอาจจะส่งผลต่อมลภาวะได้แต่ในวิธีการหลอมของเราเนี่ย
อืม ใช้ความร้อน
นักศึกษาเนี่ยก็ได้ทำเป็นเตาไร้ควันอย่างเงี้ยขึ้นมาแต่เราก็ยังคิดว่า
ค่ะ
มันก็ยังส่งผลอยู่ดี
อืม
ไม่มากก็น้อยถูกไหมฮะ
อืม
คราวนี้เราก็เลยเนี่ยได้ข้อเสนอแนะจากตรงนั้นมาครับเลยมาปีนี้ก็เลยตั้งหลักกันแล้วก็คุยกับนักศึกษาเพราะปัญหาขยะมันยังไม่ได้หมดไปอะฮะเราก็เลยมองว่า คุยกันว่าเราจะทำยังไงกันดีเกี่ยวกับ
สุดท้ายมาต่อยอดเป็นทางเดิน
ใช่เป็นทางเดินครับ
ทางเดินนี่เป็นเหมือนเป็นแผ่นบล็อกแผ่นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่แผ่นปูพื้นครับ ครับปัญหาก็สำรวจเหมือนกันสภาพทั่วไปว่าคนน่ะอยู่บ้านมากขึ้นด้วยจากเป็นสถานการณ์ที่ คน work from home มากขึ้นแต่ตอนนี้มันเป็น next normal แล้วมันไม่ใช่ new normal แล้วมันคือมันข้ามไปเป็นวิถีใหม่แล้วฮะคนก็สามารถทำงานที่บ้านได้มากขึ้นคราวนี้เขาก็จะมองว่าจากการสำรวจเนี่ยเขาก็เห็นว่าคนอยู่บ้านมากขึ้นน่ะเขาคนน่ะก็จะชอบให้บริเวณบ้านน่ะ
สวยงามอืม
สวยงาม มีที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะการจัดสวนอย่างเงี้ยฮะคนก็จะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากขึ้นเนี่ยฮะนักศึกษาเราก็เห็นตรงนี้แล้วว่าเอ้ยแผ่นทางเดินเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการจัดสวนถูกไหมฮะเขาก็น่าจะเอาสิ่งที่เราได้ข้อเสนอแนะอันนั้นน่ะลองมาทำตรงนี้ก็เกิดเป็นแผ่นทางเดินจากพลาสติกกำพร้าเหมือนเดิมนะครับแต่สร้างจิตอาสารักโลกขึ้นมา
ค่ะ ชอบมากเลยพลาสติกกำพร้าเนี่ย <chuckles> ทีนี้ในเรื่องของข้อเสนอแนะในเรื่องของมลภาวะล่ะคะในเรื่องของการหลอมเนี่ยเราแก้ปัญหายังไง
<laughs> ครับ ใช่ครับ ก็อย่างแผ่นทางเดินเนี้ยก็จะไม่เป็นการหลอมแล้วแต่เป็นการขึ้นรูปแทน
อ่ะ ขึ้นรูปได้เลยเหรอคะ
ก็คือนำมาผสมกับปูน
อ๋
มีส่วนผสมของปูนเข้ามาก็คือวัสดุเหมือนเดิมเลยครับแต่พลาสติกเราเนี้ยก็อาจจะไปแทนพวกเม็ดทรายก็คือพวกเม็ดโฟมหรือพลาสติกกำพร้าที่เราเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยฮะก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ในการทำแผ่นแล้วก็ขึ้นรูป1แผ่นเนี้ย40ขนาด40คูณ40เนี่ยก็จะกำจัดขยะได้ประมาณ 0.2 กิโลฮะก็คือประมาณ2ขีดต่อ1แผ่นนะฮะ
ก็แทนที่ว่าเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะมาเป็นที่รองสำหรับที่จะเดินเข้าบ้านหรือว่าเดินเดินไป
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นสวน
ใช่ครับ
ในบ้านก็ได้เนาะก็ถือว่าเป็นการช่วยในเรื่องของการขจัดขยะด้วยอืม
ใช่ครับ ครับ เราก็เลยว่าแต่ถ้าเราจะทำให้ยั่งยืนล่ะ
ค่ะ
ก็เลยให้โจทย์นักศึกษาไปอีกว่า ถ้าเราอยากทำให้ยั่งยืนเราต้องทำยังไงคราวนี้ก็จุดเด่นของโครงงานนี้เราก็มองว่าเราจะต้องมีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะเพราะนักศึกษาเนี่ยเขาอยากจะให้เกิดแผ่นทางเดินเสร็จแล้วเกิดไปถึงการต่อยอดด้านอาชีพฮะก็เลยว่าอ้าวแล้วถ้า ลูกค้าหรือคนที่สนใจมาให้เราทำแผ่นเนี่ยแต่เราทำไม่ทันนะเพราะเรามีทีมอยู่เล็กๆถูกไหมครับเรา
ค่ะ อา เราต้องมีเครือข่าย
ใช่เราจะต้องทำยังไงเฮ้ยเรามีกศน.ตำบลนะ
อา
เรามีเพื่อนอีกเยอะแยะมากเลยในตำบลนะครับทั้ง8ตำบลของในหัวหินอย่างเงี้ยนะครับก็เลยได้ให้เขาสร้างเครือข่ายก็เลยได้ตั้งแต่การรับบริจาคขยะกำพร้าเนี่ย ขยะพวกฝาน้ำขวดหลอดอะไรพวกนี้ฮะเอามาในจุดรับบริจาคในจุดรับบริจาคก็จะมีหอสมุดราชมังคลาภิเษกวังไกลกังวลอำเภอหัวหินแห่งนี้ครับ
อืมบริจาคขยะ
แล้วก็กศน.อำเภอหัวหินห้องสมุดประชาชนอำเภอหัวหินแล้วก็กศน.ต่างๆในตำบลก็จะเป็นหน่วยเหมือนว่ารับบริจาค ขยะตรงนี้ครับเพื่อมาผลิตเป็นแผ่นทางเดินนะฮะแล้วก็ให้ความรู้คนในชุมชนอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิด มีความสนใจหรือจะพัฒนาต่อยอดด้านอาชีพขึ้นมาเนี่ยเราก็จะให้ความรู้กับชุมชนแล้วก็เอาสิ่งที่นักศึกษาเนี่ยทำเนี่ยฮะไปขยายผล
ก็ในช่วงโควิด -19 นั้นจะเป็นช่วงที่เห็นว่าสเก็ตบอร์ดบูมมาก เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถผลิตสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเองได้ล่ะ มันจะเป็นยังไง เราก็จะเห็นว่าชิ้นส่วนสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็มีแค่แผ่นกระดานกับล้อ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็เลยเลือกที่จะลองนำพลาสติกเหล่านั้นที่ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ว่า มีพลาสติกแล้วนะ ลองทำดูสิ พอทำดูก็จะได้เป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดพร้อมกับล้อก็เป็นล้อมือสองที่เราได้มาจากของที่มีอยู่แล้วส่วนสเก็ตบอร์ดบอร์ดรีไซเคิลหรือสเก็ตบอร์ดรักโลกจากขยะพลาสติกกำพร้านะครับเราได้รางวัลชนะเลิศระดับพื้นที่ รวมถึงได้รับรางวัลชมเชยในระดับประเทศด้วยครับ ก็หลังจากที่เราได้รับคำแนะนำจากกรรมการมาว่า การที่เราสร้างสิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่ออีกสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จึงหาวิธีที่จะอุดรอยรั่วว่าจะสร้างสิ่งประดิษฐ์อย่างไร และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เราจึงได้สร้างแผ่นทางเดินตัวนี้ขึ้นมา ว่าเป็นแผ่นทางเดินจิตอาสารักโลก และสามารถกำจัดขยะพลาสติกกำพร้าและสร้างรายได้ให้กับเราด้วยครับ ก็ในส่วนผสมนะครับ เราก็จะใช้ปูน 1 ส่วนทราย 1 ส่วนนะครับ ส่วนนอกจากนั้นเราก็จะผสมเม็ดโฟมที่ได้จากกล่องโฟมที่เหลือทิ้ง หรือจะเป็นขยะพลาสติกกำพร้าพวกไม่ว่าจะเป็นเศษขยะหรือกล่องโฟมช้อนถุงขนมหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าขยะพวกนี้เป็นขยะที่ไม่ถูกกำจัดและเป็นขยะด้อยมูลค่า เราจึงนำขยะเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการผสมครับผม
คุณผู้ชมคะทั้งสองท่านเรียกได้ว่าเป็น คนที่มีคุณค่ามากๆในด้านของการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่ของกศน.อำเภอหัวหินนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรที่ไปส่งเสริมในเรื่องของศาสตร์พระราชานะคะสืบสานศาสตร์พระราชาหรือแม้แต่เรื่องของกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเกี่ยวกับโครงงานของกศน.เองเนี่ยที่ทำให้นักศึกษากศน.เนี่ยสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหาในพื้นที่ได้ถือว่าต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในการที่ทำให้สังคมไทยและก็ทางพื้นที่ของอำเภอหัวหินน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้เวลาของรายการเรียนนอกรั้วนะคะหมดลงแล้วนะคะเราก็คงจะได้พูดคุยกับพี่น้องชาวกศน.หัวหินกันอีกในโอกาสต่อไปสำหรับรายการเรียนนอกรั้วในครั้งต่อไปเราจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมติดตามชมกันให้ได้นะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ